ท่าน ท่านวิโรจน์มีอะไรไหมครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับผมมีเรื่องจะปรึกษาหารือท่านประธานสั้นๆครับว่า มันมีเรื่องกรณีญัตติด่วนนะครับที่ทางพรรคก้าวไกลเนี่ยได้เสนอแล้วก็มีการบรรจุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือเป็นญัตติด่วนที่ ขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาและตรวจสอบกรณีขบวนเสด็จครับ แล้วในเมื่อถูกสภาผู้แทนราษฎรบรรจุเป็นญัตติด่วนแล้วเนี่ยนะครับ ผมเห็นว่าการจัดวาระการประชุมในลักษณะนี้เนี่ย จะไม่มีโอกาสที่จะ พิจารณาญัตติด่วนในเรื่องนี้เลยทั้งที่ญัตติ ญัตติด่วนนี้เนี่ยมีประชาชนเนี่ยนะครับถูกดำเนินคดีในมาตราหนึ่งร้อยสิบหก แล้วก็อยู่ในระหว่างกระบวนการยุติธรรมแล้วก็มีข้อเท็จจริงต่างๆนานาเนี่ยที่ถูกหารือแล้วก็ถูกโต้แย้งไปมาในสังคมมากมายจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งครับท่านประธานครับที่สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้จะมีการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดข้อมูลข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ยเพื่อทำให้ข้อเท็จจริงและความจริงปรากฏออกมาครับ จึงอยากจะปรึกษาหารือท่านประธานว่าการจัด วาระการประชุมเนี่ยนะครับจะมีทางเป็นไปได้ไหมครับที่จะทำให้ญัตติด่วนเนี่ยนะครับได้ถูกพิจารณาเพราะว่าถ้าเกิดญัตติด่วนในวันศุกร์เนี่ยหรือวันพฤหัสอย่างเงี้ยฮะปรากฏว่าก็ถูกข้าม ไปเลยอย่างนี้อยู่อยู่อยู่ร่ำไปอย่างเงี้ยครับมันก็จะไม่ได้พิจารณาสักทีครับท่านประธานครับจึงขอขออนุญาตปรึกษาหารือครับ
เรียนท่านวิโรจน์อย่างนี้นะครับว่า ท่านประธานได้มีดำริในการ ในการพิจารณาในการจัด ระเบียบวาระการประชุมเนี่ยนะครับ วัน วันพุธนี่เมื่อก่อนเราเป็น กระทู้ นะครับเป็นเป็นกระทู้เป็น กระทู้ต่างๆแต่ว่าวันพฤหัสนี่ก็จะเป็นญัตติ ต่อแต่ว่าการจัดระเบียบใหม่เพื่อที่จะให้กฎหมายได้รับการพิจารณา ได้ได้รวดเร็วขึ้นนะครับ เราก็เอาพวกพรบ ไปไว้ในการพิจารณาประชุมในวันในวันพุธ นะครับส่วนวัน พฤหัสนี่ก็จะเป็นเป็นรายการของของญัตติ ฉะนั้นญัตติด่วนก็จะอยู่ในกรอบตรงนี้เหมือนกัน และเมื่อก็ได้จัดคิวไว้แล้วนะครับมันก็ดำเนินการไปตามคิว ที่ได้จัดวางเอาไว้ ไม่ไม่ได้มีการข้ามเอาเรื่องที่จัดคิวไว้แล้วนี่ข้ามขั้นตอนแต่อย่างใด แต่ถ้าหากว่า จะต้องให้มีการพิจารณาอย่างเร่งด่วนมีเหตุมีผลก็ขอให้วิปทั้งสองฝ่ายได้หารือกัน เสนอในที่ประชุมสภาเลื่อน ญัตติขึ้นมาก็ดำเนินการได้แต่ต้องได้รับความเห็นชอบจาก ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรของเรานะครับฉะนั้นฝากวิป ของพรรค ก้าวไกลแล้วก็วิปของฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลได้หารือกันนะครับทางประธานนี้ไม่คงไม่มีอะไรขัดข้องขอแต่ให้เป็นความเห็นชอบมีมติร่วมกันของสภาเรานะครับ ส่วนการพิจารณาการประชุมในวันนี้นี่ ระเบียบวาระที่ห้านี่เป็นเรื่องที่ค้างการพิจารณาก็ก็เป็นญัตติเหมือนกันนะครับเป็นญัตติเหมือนกัน ฉะนั้นผมขอดำเนินการตาม ระเบียบวาระที่ได้จัด วางเอาไว้นะครับ